นี่มันอะไรกันพี่โน้ตฉันบอกกี่รอบแล้วว่าฉันไม่ชอบเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เนี่ยแล้วไหนจะเรื่องที่พาเพื่อนมามั่วสุมกันที่บ้านอีก
อะไรอะ พี่ให้ผมแอบหนีเมียออกจากบ้านเหรอ
ก็ลองแอบไปดูสิแม่จะเพ่นให้กระบาลแยกเลยคอยดู ทำไมทำไมวะพี่โน้ตทำไมถึงอยากออกไปนอกบ้านจังคะ บ้านนี้มันอึดอัดมากเหรอ ถ้าไม่มีฉันสักวันแล้วพี่จะรู้สึก
ใครมาวะ เอ้าเฮ้ยพี่เท่งเข้ามาเลยพี่ประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยโอ้ยกว่าจะถึง
ไปไงมาไงวะเนี่ยพี่โหยังไม่ได้เจอตั้งหลายปีพี่หายไปไหนมาเนี่ย
ก็พี่ก็ไปเล่นดนตรีที่เมืองนอกมาไงแล้วก็วันเนี้ยพี่เพิ่งมาถึงเลยพี่คิดถึงแกมากพี่ก็เลยมาหาแกก่อนเป็นคนแรกเลย
เออผมก็คิดถึงพี่ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีเลยเนี่ย
ใช่หลายปีเลย เออเมื่อกี้ มาจากข้างนอกอากาศหนาวนะบรรยากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยนะ แหมนึกถึงความหลังว่ะ ถ้าได้เบียร์เย็นๆสักหน่อยนะได้กับแก้มอุ่นๆร้อนๆสักจานนะอุ้ย พูดแล้วเอาเลยไหม
พูดมาขนาดนี้แล้วพี่เอาดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า พี่ว่าพี่จะชวนพวกไอ้กองไอ้วิทย์มาด้วยอ่ะได้ไหมได้ปะ
เอาเลยพี่โทรเลย แต่ว่า เราต้องออกไปกินตรงศาลาหน้าบ้านนะพี่
เอ้าทำไมอ่ะกินในบ้านไม่ได้เหรอ
ก็ เมียผมเขาห้ามไว้ไม่ให้กินเบียร์ในบ้าน
ฮะ เมียห้ามดื่มเบียร์ในบ้าน
อือฮึ
แล้วแกก็ทำตาม
อืม
นี่กลัวเมียเหรอเนี่ย
โหพี่เป็นพี่พี่เจอหมาดุพี่กลัวปะล่ะ นี่เมียผมดุกว่าหมาอีกเลยพี่
หมาเลยเหรอวะ
ที่รักจ๋า อ๋อนี่พี่เท่งนะเป็นรุ่นพี่ที่เล่นดนตรีด้วยกันสมัยก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
จะอยู่กินข้าวด้วยกันไหมคะ
อ๋อกินครับชวนใช่ไหมครับดีเลยครับเอ่อเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะชวนเพื่อนมากินเบียร์อีกสักสองสามคนนะครับได้ไหมครับแหมพอดีเมื่อกี้ เห็นโน้ตบอกว่าเมียห้ามดื่มเบียร์ในบ้านพี่ว่า พี่จะขอดื่มเบียร์ในบ้านสักวันได้ไหมครับนะ
พี่โน้ตไปคุยกับฉันในครัวหน่อย
เดี๋ยวผมมานะพี่
นี่มันอะไรกันพี่โน้ตฉันบอกกี่รอบแล้วว่าฉันไม่ชอบเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เนี่ยแล้วไหนจะเรื่องที่พาเพื่อนมามั่วสุมกันที่บ้านอีก
เบาๆก็ได้จ้ะมดคือมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ทำไมปกป้องเพื่อนออกตัวแทนเพื่อนเหรอนี่มันบ้านฉันนะพี่ลืมแล้วเหรอ
ใจเย็นๆก็ได้จ้ะ
เฮ้ยโน้ตโน้ตโน้ต เออ เดี๋ยวพี่ว่าพี่กลับก่อนดีกว่าวะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้เรื่องเบียร์เนี่ยเอาไว้วันหลังก็ได้นะ มดพี่ขอโทษนะ พี่ไม่รบกวนแล้ว คุยกันดีๆนะ เออไปแล้ว
พี่เท่งรอด้วยพี่เดี๋ยวผมไปส่งพี่
เฮ้ยมึงไม่ต้องมา
พี่ พี่เท่งพี่
อ้าว ตามผมมาทำไมเนี่ยไม่เคลียร์เมียก่อนเล่า
ตกมันแล้วพี่
เออ พูดถึง ดุเหมือนหมาจริงๆว่ะ
อืม
อ่ะเอาเว้ยเคลียร์กันดีๆแล้วกันเดี๋ยวไปก่อน ไปเคลียร์กันดีๆนะ ไม่ต้องตามมาแล้วนะ
ถูไปสิเนี่ย
จ้า
ข้างหลังก็จับถูด้วยเนี่ย
หลังนี้
ใช่
หลังหลังนี้
เออถูให้มันทั่วเนี่ยตรงเนี้ย
จ้าจ้า
กวาดให้มันสะอาดเนี่ยตรงนั้นเห็นไหมนะน่ะเอาให้มันทั่วๆเนี่ย โอ๊ยแล้วไม่โกยมาละนะที่โกยเอามาโกยสิ
หลงว่าไงพี่ ปาร์ตี้เหรอ เอาดิพี่แต่ เมียผมไม่ออกจากบ้านว่ะ อะไรอะ พี่ให้ผมแอบหนีเมียออกจากบ้านเหรอ เออพี่เดี๋ยวผมจะลองแอบไปดูแค่นี้นะ
ก็ลองแอบไปดูสิแม่จะเพ่นให้กระบาลแยกเลยคอยดู
อ๋อมดเมื่อกี้มดได้ยินหมดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ทำไมทำไมวะพี่โน้ตทำไมถึงอยากออกไปนอกบ้านจังฮะ บ้านนี้มันอึดอัดมากเหรอ
คือ มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมด แต่ มดก็น่าจะให้อิสระพี่บ้างอ่ะคือพี่อยู่แต่บ้านพี่ก็เบื่อนะ
เบื่อเบื่อเหรอเบื่ออะไรเบื่อฉัน หรือเบื่ออะไร ถ้าไม่มีฉันสักวันแล้วพี่จะรู้สึก อย่าให้รู้นะว่าพี่หนีฉันไปเที่ยวอ่ะไม่งั้นพี่ตายแน่
เฮ้ยโน้ตทำไมเมื่อคืนไม่ไปวะรู้เปล่าว่าสนุกมากเลยนะเว้ย
เมียจับได้ก่อนวะพี่ อดไปเลยวะ
โน้ต อย่าหาว่าพี่ด่าเมียเลยนะ นี่โน้ตแต่งเมียหรือโน้ตแต่งกับหมาวะ ดุมากเลยนะ
ก็ผมบอกพี่แล้วไง
เฮ้ย รู้ไหมโน้ตถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้เนี่ยนะ ชีวิตครอบครัวพังแน่ มันมันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังเลยนะเว้ยโน้ต
พี่หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า ฟังนะ คือตอนเนี้ย เมียโน้ตอะ ทำตัวเหมือนเป็น หัวหน้าครอบครัว ซึ่งทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันควรจะเป็นของผู้ชายอย่างเราๆเว้ย
เออ
เข้าใจไหม จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะไปคุยกับเมียให้รู้เรื่องเลย อย่าให้มันอยู่เหนือเรา
เออจริงด้วยพี่ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับมัน
เออ ดี
อืม
ขึ้นไปคุยเลยนะเอาให้รู้เรื่องเอาให้มันยอมให้ได้เลยนะ อย่าให้มันอยู่เหนือผัวอย่างเราเข้าใจ
เข้าใจแล้วพี่
อ่า
พี่รอผมแป๊บเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
อ่าได้
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เออรู้เรื่องใช่ไหมอย่าให้รู้นะไปกราบเท้าเมีย
อืมมันต้องกราบผมพี่
อ่ามันต้องอย่างนั้นไปรีบไปรีบไปเลย เฮ้ยเป็นไง รู้เรื่องวะ
ผมว่าพี่กลับไปก่อนดีกว่า
อ่า อะไรวะ เรามีดจ่อหัวไว้เหรอ
เออพี่กลับไปก่อนเถอะผมผมไหว้ละเดี๋ยวผมโทรหาพี่
เออเออเอออะไรวะ ไปก่อนนะ
โชคดีพี่
อะไรวะ
นี่พี่โน้ตผ้ากองเท่าภูเขาแล้วเนี่ยทำไมไม่เอาไปซักจะรอให้มันท่วมบ้านหรือไง อุ้ย
มด มดมีอะไรยังไม่ได้บอกพี่อีกปะ
บอกอะไร ไม่มีนี่พี่ไม่ต้องมาถ่วงเวลาไปเอาผ้าไปซักไป
มด
พี่โน้ตเป็นอะไรเนี่ยมากอดฉันทำไมหายใจไม่ออก เออ
เรื่องไดอารี่ไงมด
วันนี้เป็นอีกวันที่ฉันสามารถทำให้พี่โน้ตอยู่กับฉันที่บ้านได้ ฉันรู้สึกไม่สบายใจจริงๆที่ต้องดุพี่โน้ตด่าพี่โน้ตห้ามนู่นห้ามนี่พี่โน้ต ฉันขอโทษ แต่มันจำเป็นจริงๆที่ฉันต้องทำ ฉันไม่อยากบอกพี่โน้ตว่าฉันเป็นมะเร็ง ถ้าพี่โน้ตได้อ่านไดอารี่นี้ ก็คงพอจะเดาออกว่าการที่ฉันดุพี่ห้ามพี่ไม่ให้พี่ไปไหน ก็เพราะว่าฉันอยากจะใช้เวลากับคนที่ฉันรักมากที่สุด
มดทำอะไรวะ สมุดไดอารี่เหรอ แต่มดไม่เคยเขียนนี่หว่า อะไรวะ นี่ นี่มัน มด
นี่พี่โน้ตรู้เรื่องแล้วเหรอ
ใช่มด ทำไมอะมด ทำไมมดไม่บอกพี่ ว่ามดกำลังเป็นมะเร็งอยู่อะ
ก็ หมด หมดไม่กล้าบอกพี่โน้ตอะ
ทำไมล่ะมด มดเป็นเมียพี่นะ มดคิดว่าพี่ไม่รักมดเหรอ
คือ
มดไม่ต้องพูดอะไรแล้ว พี่รู้แล้ว ที่มดดุพี่ ห้ามพี่ไม่ให้พี่ออกไปไหน เพราะมด มด อยากใช้เวลาอยู่กับพี่ที่บ้านให้ได้มากที่สุด
ใช่พี่โน้ต มดกลัวว่ามดจะเหลือเวลาไม่มากพอที่จะอยู่กับคนที่มดรักอะ มดเลยต้องใช้วิธีนี้ มดขอโทษนะพี่ มดขอโทษจริงๆ
ไม่มด ไม่ มดไม่ต้องขอโทษนะ พี่ต่างหาก ที่ต้องขอโทษ ที่พี่ไม่เคยสนใจมดเลย พี่สัญญานะมด ว่าต่อไปนี้พี่จะอยู่ดูแลมดให้ได้มากที่สุด พี่ พี่รักมดนะ
มดก็รักพี่โน้ตเหมือนกันนะ